ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลารับทราบแผนกลยุทธ์ที่ภาคีคนรักเมืองสงขลาสมาคม ผนึกกำลังกว่า 30 องค์กรครับบูรณาการจัดทำแผนกลยุทธ์สงขลาสู่มรดกโลก ตามหลักวิชาการเป็นครั้งแรกครับ นายรังสีรัตนปราการประธานภาคีคนรักเมืองสงขลาสมาคม เปิดเผยในโอกาสนำตัวแทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมส่งมอบแผนกลยุทธ์โครงการสงขลาสู่มรดกโลก ต่อนายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ว่าภาคีคนรักเมืองสงขลาสมาคม เป็นหน่วยงานที่ได้รับแต่งตั้งเป็นตัวแทนรัฐภาคีของจังหวัดสงขลา เพื่อทำสัญญากับสภาการ โบราณสถานระหว่างประเทศ หรืออิคิโมสเพื่อความคล่องตัวในการทำงานระดับจังหวัดและภาคี เป็นประธานฝ่ายวิชาการในการศึกษาความเป็นไปได้ของการนำเสนอจังหวัดสงขลาเป็นเมืองมรดกโลก หรือ Upstream Process ที่จังหวัดสงขลาได้รับงบประมาณจากโครงการสงขลาสู่มรดกโลก ซึ่งเป็นโครงการเพื่อสังคมของบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.จำนวนประมาณ 3 ล้านบาท ต่อมาคณะกรรมการมรดกโลกจังหวัดสงขลา มีมติจะส่งจังหวัดสงขลาเข้าสู่การพิจารณาเป็นมรดกทางวัฒนธรรม จึงเปลี่ยนหน่วยงานเลขานุการของคณะกรรมการมรดกโลก จากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัด เป็นสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด ซึ่งมีแนวคิดให้บูรณาการแผนงานต่างๆของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในระดับพื้นที่ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อกำหนดกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนสงขลาสู่มรดกโลกในระยะต่อไป ต่อเนื่องจากการยื่น Tentative List เมื่อปลายปี 2566 ที่ผ่านมาครับ
สำหรับแผนกลยุทธ์ฉบับนี้ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานขึ้นมา เพื่อสนับสนุนจังหวัดสงขลาในด้านวิชาการ และได้ออกแบบกระบวนการทำงานให้มีการบูรณาการความร่วมมือจากทุกองค์กรในจังหวัดทั้งภาครัฐและเอกชน มีส่วนร่วม 100% และเป็นครั้งแรกที่สนับสนุนการทำงานโดยภาคเอกชน คือภาคีคนรักเมืองสงขลาสมาคม เป็นผู้ประสานงานร่วมฝ่ายนโยบาย และแผนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย สนับสนุนด้วยการนำหลักวิชาการด้านนโยบายและแผนมาดำเนินการ โดยมีองค์กรที่ร่วมบูรณาการจัดทำแผนในครั้งนี้กว่า 30 องค์กร ตลอดจนภาคประชาชน ตัวแทนจากพื้นที่อำเภอสิงหนคร และเมืองเก่าบ่อยาง ซึ่งเป็นที่ตั้งของโบราณสถานที่สำคัญหลายแห่งค่ะ